I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้เราเอาใจสายตัดต่อวิดีโอนะครับวันนี้ จะมาแนะนำ5แอป ตัดต่อวิดีโอนะครับที่ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็ ไม่มีลายน้ำนะครับวันนี้มาคอนเทนต์ไม่มีลายน้ำนะครับ ผมลองเล่นดูและหลายแอปเลย แอปที่ดังๆอ่ะส่วนใหญ่เสียตังค์แล้วก็มีลายน้ำนะครับเราจะผ่านนะครับ เราจะไปที่แอปไม่ดังมากแต่ว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะ โหวตโดยผมเองนะอันนี้เอาความพอใจของผมเป็นหลักนะครับอ่ะเริ่มจาก number one เลย Quik นะครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องมานะครับแอปนี้มัน number one จริงนะครับอ่ะ search ตามนี้นะครับ คอนเทนต์อันนี้เป็นของ Android หมดเลยนะโอเคแต่ว่า Apple เหมือนจะมีเหมือนกันแหละเปิดเข้าไป ก็คือผมจะรีวิวคร่าวๆนะเพราะว่า5อันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับวิธีใช้ก็บวกวิดีโอมานะครับ เลือกวิดีโอมานะครับ
มุมที่เราจะแนะนำนะก็คือ
พอสก่อนปิดเสียงก่อนเลย ถ้าใครจะทำ YouTube ไม่ต้องใช้เพลงของ Quik ครับ มันโดนลิขสิทธิ์นะครับ ปิดเลยปิดปิดปิดให้หมด
นะก็คือนี่ฮะ
เฮ้ยร้อนปะ
ปิดให้หมด
นางแบบเราวันนี้
แล้ว ส่วนที่ทุกคน จะสงสัยกันมากที่สุดก็คือ ถ้าเลือกสำเร็จรูปแบบนี้เวลามันจะถูกจำกัดนะครับคลิปนี้ประมาณความยาวประมาณ20กว่าวินะครับแต่ว่ามันจะถูกตัดสำเร็จรูปเหลือ 8 วิ
นะก็คือนี่ฮะ
ร้อนปะ
นางแบบ
เห็นไหมครับมันจะเหลือ8วินะครับหลายคนถามว่าแล้วมันตัดได้ยาวกว่านี้ไหมมันทำได้นะครับก็คือเข้าไปที่ไอตัวลูกไอปากกาเนี่ยปึ๊บ คลิกเข้าไปคลิกเข้าไป แล้วไปที่ตัดแต่งคือ
นะก็คือนี่ฮะ
เฮ้ยร้อนปะ
ไอ้ตรงนี้เลือกเป็น
นางแบบเราวันนี้
ตรงนี้นะครับเลือกเป็นกำหนดเองตอนแรกมันจะอยู่อันสมดุลนะครับถ้ากำหนดเองเห็นไหมมันจะขึ้นมานี่28วิเลยเราก็สามารถตัดหัวตัดท้ายได้นะครับ
เทคนิคแรก
แค่นั้นเองนะครับนี่สมมติผมเลือกเอา18วิแล้วก็กดถูกไป
พื้น ไปเลยฮะนางแบบเรา
เดี๋ยว
เอาหมวก
เห็นไหม18วิจบนะครับก็คือมันสามารถตัดได้เราจะใส่คลิปเพิ่มแล้วก็บวกเข้าไปเนี่ยบวกท้ายบวกข้างหน้าบวกข้างหลังก็เอาตัดใส่แปะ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 มันตัดได้นะครับระดับหนึ่งเลยดีทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือสเกลอันนี้ก็ถามกันบ่อยมาก สัดส่วนนะครับเรามาที่หน้านี้แล้วก็กดอันที่3เนี่ยแล้วก็เลือกเนี่ยสเกลเนี่ย square เนี่ย
พื้นไปเลยฮะนางแบบเราพื้นไปเลยฮะนางแบบเรา
สเกลอยู่ตรงนี้เห็นไหม ภาพยนตร์ ปึ๊บ
พื้นไปเลยฮะนางแบบพื้นไปเลยฮะนางแบบเราพื้นไปเลยฮะนางแบบเรา
ปึ๊บ
เอาหมวกออกมั่งดิ
เห็นไหมครับว่ามันมี 3 แบบ ภาพยนตร์ก็คือ 16:9 แล้วก็ เหมือนกับ story นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมด้านเท่า 3 แบบนะครับ จบนะครับ ลายน้ำมันไม่มีนะ ถ้าต้องการให้มีมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อนจบปิด
พื้นไปเลยฮะนางแบบเรา
มันก็จะมีโลโก้มานะครับ
เอาหมวกออกมั่งดิ
พื้นไปเลยฮะนางแบบพื้นไปเลยฮะนางแบบพื้นไปเลยฮะนางแบบเรา
แล้วก็กดปิดไป เราก็กดปิดไปมันก็ไม่มีเรียบร้อยแล้วนะครับ จบนะครับ 1 แอปแบบ โหมันก็3 นาทีแล้วนะตัวหนึ่ง save ก็กดไอ้ตัวนี้เนี่ย save แค่นั้นเองบันทึกโดยไม่แชร์ก็แค่นั้นจบ นะครับ อันนี้ไม่มีลายน้ำชัวร์ๆนะครับ ผมทำบ่อยอ่ะจบแอปแรกนะครับอ่ะต่อมา แอปที่2นะครับ With Creator ก็ได้ตัวนี้ครับ สะกดตามนี้ก็ได้นะครับ search ตามนี้ search ไม่เจอก็ลอง search ใน Google นะครับ ถ้า search ไม่เจออีก แสดงว่าแอปไม่มีการ ปรับปรุงหรือไม่มีการทำเพิ่มมันก็จะถูกลบไปจากระบบนะครับ ตอนนี้ยังอยู่นะครับ ปี 2020 นะ เปิดเลย อ้าวอันนี้ผมทำค้างไว้ เดี๋ยวผมออกมาหน้าแรกก่อน เราไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอเมื่อกี้มา อันไหนก็ได้ผมเลือกวิดีโอมาสักอันหนึ่งแก้ไข มาสามารถเลือกเพิ่มได้อีกนะ ทีนี้ ผมลองทำให้ดูแบบ ง่ายๆนะครับ มีอะไรมาตัด ตัดให้มันสั้นลง ถูกไป ทำอะไรได้อีกไหม ใส่ฟิลเตอร์นะลองใส่ฟิลเตอร์ให้ดู นี่เห็นไหมอย่างนี้ เห็นไหมฟิลเตอร์เยอะเหมือนกันนะ เขียวๆอย่างนี้ ลอง save ให้ดูเลยมีลายน้ำไหม นี่ครับ สามารถเลือกเป็น HD 1080p ได้นะครับ save ให้ดูเลย เปิดให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะครับ
แบบเรา
ไม่มีลายน้ำนะครับเห็นไหม
เอาหมวกออกมั่งดิ
ไม่มีลายน้ำนะ โอเค 2 ผ่านนะครับ แอปต่อมา หน้าตาประมาณนี้ แอปตัดต่อวิดีโอและรูปภาพ เปิด อันนี้แบบของไทยๆเนาะ กดแก้ไขวิดีโอดิ เลือกวิดีโอ แกลเลอรี่ เลือก โอเค ถูกไป ลองเลือกเอฟเฟกต์เล่นให้ดูเลยแล้วกัน crop ได้ด้วยเหรอ มีอะไรอีก เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์ อันนี้มันเหมือนจะแบ่งช่องให้ดูด้วยว่าแบบ ก่อนปรับกับหลังปรับอ่ะ ดูดิ เนี่ยมีหลายอันอ่ะ เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกัน นี่ มันใส่เบอร์ได้ด้วยนะแบบเนี้ย เห็นปะ ลูกเล่นเยอะ ลูกเล่นเยอะ เฮ้ยเอาผม save ไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่า อันนี้ไม่เอาลูกเล่นนี้ไม่เอามันไอ้นี่เกินไป มันกินสเปคเกินไปมันใช้เวลาครับเอาออกยังไง ลบอ๋อ ใส่เป็นฟิลเตอร์แล้วกันน่าจะไม่นาน ปรับให้สว่างแล้วกัน อันนี้สว่างบันทึก บันทึกเป็นใหม่ ชื่อดู แต่แอปนี้ save นาน แต่ว่ามันไฟล์ใหญ่ครับมันก็ต้อง save นานแล้วแต่สเปคนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูไฟล์นะครับ นี่ที่ขาวๆเมื่อกี้
ไปเดินไปเลยช้าๆ
ไม่มีลายน้ำนะเพื่อนๆดูไม่มีนะ ไม่มีไฟล์ใหญ่ด้วยใช้ได้ นะครับ แอปที่4กูรูแอปตัดต่อวิดีโอลง YouTube by InShot search ตามนี้นะ search ตรงนี้ไม่เจอลองไป search ใน Google นะครับ เปิดมาหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยว ทิ้งก่อนเอามาใหม่ก่อน เอามาใหม่ เราก็เลือก ตัดให้สั้นลงก่อน ตัดให้สั้นแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์แล้วกันนะให้มันจะได้ไปเร็วๆอันนี้เอฟเฟกต์รู้สึกว่าจะมีตัว pro เยอะนะครับ แล้วก็ปรับอันนี้ปรับเป็นขาวดำเหมือนกันจะได้ดูง่าย ขาวดำ
เอาไว้
บันทึกเลย เดี๋ยวมันจะเสียเวลาอันนี้เลือก1080ได้บันทึก เสร็จแล้วไวมากตัวนี้ นี่ขาวดำเมื่อกี้
เอาไว้ไหนเออ
นี่ครับไม่มีลายน้ำนะครับนี่ไม่มี เห็นไหม work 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 สุดท้ายนะครับ สุดท้าย คาเมลผมอ่านผิดป่ะไม่รู้นะโปรแกรมตัดต่อวิดีโอผู้สร้างและกล้องความสวยงามความงามsearch ตามนี้นะ โลโก้ประมาณนี้นะจำเอาเองนะครับ เดี๋ยวเลือก หน้าแรกก่อน ผู้ตัดต่อ เลือกวิดีโอตรงไหน เลือกคลิป เลือกคลิปมาก่อน เลือกคลิปต่อไป
ไปเดินไปเลยช้าๆ
เบาเสียงก่อน เลือกตัดคลิป ตัดแต่ง อ๋อนี่ไงตัดแต่ง ตกลง
เดินตรงประมาณเดี๋ยว
ใส่ฟิลเตอร์เลยละกัน ใส่ฟิลเตอร์เอฟเฟกต์ ใส่อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ได้ลองเอฟเฟกต์
ตรงประมาณ
โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยอันนี้
เดี๋ยวเลย เดินตรงประมาณ เดี๋ยวเลย
<laughs> ลอง ถูกไป ส่งออกเลย บันทึกลงแกลเลอรี่ เอาสูงที่สุดละเอียดสูงสุดดูซิมันได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วไวมากนะครับ นี่อันนี้บุงบุงบุงเปิด
เดินตรงประมาณเดี๋ยวเลย
<laughs> ไม่มีลายน้ำเด้อ ไม่มีลายน้ำไม่มีลายน้ำเยโด เสร็จแล้ว5แอปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูซิว่า1อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เป็น720เนาะอันนี้720นะ อีกอันหนึ่ง1080 1080 1080 720สรุป720ก็ยังโอเคเนาะ1080ก็ใช้ได้นะครับอัพ Facebook อัพ YouTube นะครับโอเคและนี่ก็เป็น5แอปตัดต่อวิดีโอปี 2020 แล้วไม่มีลายน้ำใช้ได้ฟรี ไปลองนะครับโอเคถ้าชอบกดไลค์กระทืบไลค์ให้ด้วยแชร์ให้ด้วยนะครับ Subscribe ให้ด้วยไปแล้วครับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีจ้า